เรียนดีสิตายก็ไม่ได้สแต็กเนี่ยมันออกจาก
มันคือไม่เงามันคือไม่เงาเถ่ายังออกมาสิเนี่ย
ตลกตลกหลาย
แล้วก็ถอดกับพปนทุเมียมันกินจ้ะ
ยาย
เลี้ยงกูละตีนั่นตีนี่เขาเลี้ยงเกน้อยว่าจันทั้งดูดทั้งดม
พ่อให้ไพ่น่ะ
ว่าไอ้มึงเอากูนี่ละ
เออ มาร้อยเอ็ดมีเพลงร้อยเอ็ดบอกเมื่อคืนนี่ไปรับอยู่ทั้งยโสมีเพลงยโสเนี่ย
เอาพี่ยังว่าอะไร
เออมีมาร้อยเอ็ดนี่ต้องมีเพลงเพิ่นเด้
นะ
โอ้ยแม่พิมพ์ใจเด้คุณแม่น้อยเดือนเพ็ญแน่เราเพลงไปเรียนไปหลายกระดอก
โอ้หลายอยู่ตัว
เกี่ยวกับร้อยเอ็ดว่ามีจากเพลงเนี่ยเตเออ
โอม มาเลย
เนี่ย ผมยังเลยเนี่ย
เพียงพิมพ์ใจแหม่
โอ้โห
เขาก็ค่อยร้องกูก็ค่อยจื้ออะไร
เอออมอมหรืออม
เออนั่นแหละก็ค่อยได้ฟังเพลงฟังเนี่ย
เอาสิถ้าพี่น้องมาได้หลายเอาถามเขาพี่น้องเสนยายเอา
ถามยังหมูตะเพิ่นให้เขาถามเขา
เอา ต้องต้องถามเพื่อนก่อนเลยเนาะ
ไอ้กูบ่ทายเลยเพราะที่ถามคนก่อน เอาเถอะนี่ไปลองเข้าเสียระพุ่มแล้วไปลองเด้อมาหอดแล้วให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ ให้รับรับรวยๆเด้อ ให้ถือหวยทุกงวดเด้อ ให้ตัวตัวตูนตูนเด้อ โอ้คือถึงหมักแห้งเราทั้งตัวไทย
ก็ว่าไปแล้วก็กูก็ยังมา
เขามันถ้าเข้ามาเกี่ยวหอมเขา
โอ้ยเราคนเราผิดมาหาเป็นยังไงกู้มือนี่สบายดีว่าอยู่
เอาพอไปสิ
อยู่กับผัวนี่แหละเท่นลูก
แม่อยากได้น้ำอยู่ขวดนึงแม่ฝากซื้อนะ
ลูกสองคนสองเท่าเนี่ยแต่ผัวกูนี่กูมือนี่ก็คือเก่านี่
เอาคือเก่าคือเก่า
โอ้ยขึ้นปานบังไฟพญานาคที่บอกเลย
นะ ขึ้นที่นะ
โอ้ยปีละเทีย
ไม่หรอ
อยากมาได้ก็ไม่ได้ใส่แตกแค่กินแง่ไม่อย่าง ตอนนี้ลูกกูนะนะเขาก็ไปหากินหาอยากไขมันกูจะโดนตลกใส่กู
เดี๋ยวเขาก็มาหน้าบอล
อะไรเนี่ย
อ๋อ
คือเจ้าสหาปีแค่ไหนเนี่ยหา
เดี๋ยวกลับมา
มันเป็นกระเทยนี่แล้ว
โอ้ยกระเทยเอาเมียตีเลย
เอ้ยเป็นกระเทยจนเผาแผลตายที่กูได้มาจากไอ้เนี่ยกูก็เลยจะแจ้งให้ไอ้แค่บาดทามวงนี่แหละแต่ลูกไผ่กูบอกว่าเป็นคน
คือเจ้าเป็นคน
มันเป็นอสม
เป็นอสมมันก็ดีปานนั้นก็หายังเปลี่ยนเอ็นเอ็นคุณก็เลยพาไปหาหมอก่อน
ดีแม่ไม่อยากเนี่ยเดี๋ยวลูกไผ่พูดน่ะ ลูกไผ่กูเป็นสร้างก็ดีตายเนี่ยใครเนี่ยต้องมาหาแต่แตกเอาหุ้งโง่เพื่อนกูตัวตัว แรงเขาไปได้บ้านแล้วกันกูนั่นก็เมากูนี่ก็เมาแล้วเราไปหยอดไส้อดีตเนี่ยไปหยอดดีพูด
เราเมื่อยเมื่อคืนแล้ว
อีหลามาหยอดเยี่ยงงานแล้วแต่นุ่งตัวทองพ้ยก็หยอดให้กูนี่ แต่ยาพารากูก็ได้ซื้อกินไปแล้วมันเลย ตาล่าเนี่ยแต่สั่ง แต่สั่งอีหาเนี่ยกันบอกว่ากูถูเลยกูจะไอ้เรื่องแกงครับเป็นกูได้กูแกงไงพ่อบาทกันต่อไปแต่มาไม่ใช่ว่าถ้าจะติดแรงออกไปตอบเสียไหมเสียไหมกูก็ใส่ ไปเสียเป็นสนาผลอะไรเงี้ยอันมึงมึงหูจักมันหนีมึงหูจักมันหนี
แม่ละหาแต่มึงบอกกูก็เริ่มสิสร้างอะไรดี
ถ้าลูกไพ่กูดี
ตั้งมึง ไม่ต้องหาว่า ลูกไปมันว่าดับก็ดีพีซีแกของมันลงเคยได้ยินตื่น
เพราะมันพี่น้องแม่กูต้องภาษาลงไปต้อง ไอ้ก็สร้างที่อย่างนี้ว่าเป็นเก้าเป็นกระบวนมันเข้าเลยโทษมากมาสิบวชลูกก็เลยกูว่าสิบ่ไปซ้ำว่ามันเฮ็ดเอาเองเลยกูวางสิอันลูกสาวกูนี่จังเป็นเก้าอยู่เลี้ยงนอกส่งเงินมาให้แม่ใส่กันละสามหมื่นกว่า
ก็ดีปานนั้นกว่า
เออกูเลี้ยงลูกให้เขาผู้หนึ่งบาทเนี่ยคุณกูเลี้ยงนอกอยู่ประเทศสวีพงศ์
อีปอบเอ้ย
บ่แม่นสวีเดนว่าสวีพง
เด่น
เออ
สวีเดน
ร้านกูบอกโอ้โหในบ้านท่าม่วงนี่ร้านกูนี่บอกง่ายที่สุดในบรรดาเออถ้าเราไปโรงเรียนสิแต่ได้ย้อนไปเองมาเองเรื่องข้ามกับเกี่ยวกับผมเคยขอการบอกการจาวิสมาคารวะวิจากับจ่าร้านกูกูสอน
อีไม่ไ
หัวสาวของเราสมกูน้องแม่งแต่ว่า
นวดไหมอ่ะ
เอาไว้กูนะ
แย่งเหตุค่ะ ไม่โยนไม่ยังหรอก
เอาไว้หลามะ
นี่คือจอมยุทธเด้
ที่บ้านท่านบอก ถือกระบาลกูต้องได้
โยนมากเราโยนขึ้นเลยเนาะไม่ไง
ยังล่ะ
ไปขอเงินแน่
กูยังเอาใส่เงินก็เปลี่ยนอยู่
ไปขอเงินแน่
โอ้ยแม่มันนั่นส่งมาพ่อบาท
เอาแม่เราโทรมาบอกคอยเขาโอนเงินไปเขาแล้ว
สองร้อยตัวหนูก้อนอยู่เว้ย
สามหมื่นผุด อีปอบเอ้ยสิบอกงานสองสามพันกับพ่อมา
ไม่ซื้อเลขไหมคะ
โอนไม่ยังไงซื้อไปแล้วไม่ได้
อย่ามาบังกล้องฉัน
แม่มึง
อันเดียวมันถือ
มันก็ถือกันไปนี่ละ
ก็ถือกันไปได้ได้แล้วกูเสียหลักมากผมจะเลขว่านี่แปดบุญ กูก็ไม่ซื้อหลายเลยกูก็ซื้อพ่อฟัง
ใช้ใช้ก็ลูก
ตัวตรงไหมเนี่ยตัว
เอานี่ดิ
นี่ตัวกลับมันก็
ไม่ไง
ยังล่ะ
โตกลับเมื่อไหร่ก็โตโต
กลับไปซื้อซี่เทียม แต่บ้านทำมองเมื่อไหร่พวกกูก็แล้วกัน เลขสามเก้าหานะนะนะผมก็เคยพ่อหากินเมียมันเลย
แต่ละคนแต่ละคนเหมือนไหน
ก็ตายแล้วกูเอาเลขเขากัน
มาไม่ยังเอาดู
โอ้ยเจ๊งเขาแอบไอ้บอกก็เดี๋ยวพวกเขาออกกูจะให้หรอก
กีกูนี่
โอ้เสียงลงลงลง
เมื่อเราคนนี้
เออกูจะให้เพื่อนนี่บุญแล้วพอดีนี่
สัญญาด้วย
เออสัญญาตลาด
อย่าตัวเด้อ
ตัวหรอกกู
ตัวหมาสีแมงเด้อ
พูดกักเนาะ
ไม่ไง
ยังล่ะ
นี่ก่อนไปโรงเรียน
ยังบัน
คุณครูเราถามก่อน
ถามมาจากไหนลูก
โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร
มึงอยากเป็นคู่อยากเป็นหมอ
อยากเป็นกะลี อาชีพสุจริตนั่นนะ
ยิงแงงผิดมอผิดแง่มีหาง
ทำงานทุกวันได้พันห้าแค่นอนหลังขาได้ห้าพัน
ถ้าแงงไปหางนี่พอ
นี่ไง
นี่
อันนี้ขาผู้บอกเจ้า
เอาอย่างลูกอ่ะ
มันก็ได้เต้นอันนี้ดิ
ไปโรงเรียนมึงอะไรอย่างสั่ง
ไอ้ผัว
เอาบอกมึงไม่บอกผมกูหลายคนแพ้เนี่ย
ไม่ได้กับผัวได้
ยังอีก
ไอ้เหรียญมาฝากก่อนนะ
โอ้ยกูก็เลยเลี้ยงหนังหนามึงก็เลี้ยงลูกกูยากกูแห้งแล้วเลี้ยงแม่มันเลี้ยงสิมันเลี้ยงลูกมันอีกสิมันเลี้ยงลูกของลูกมันอีกกูก็ตายตัว
อ้าว
แล้วกูเอากูแปดร้อยมึงสิได้สแตกยังเลี้ยงกันโลดมึงอยากบอกว่ามาเด้อ
เด้เด้เด้ เรียนที่ยัง
ไม่ยังนี่
ลูกข่อย
กูให้พอดีกูก็อยากขอพรแกมึงเด้อ
เขาคือกี่โกน
เอาออกกันน่ารัก
น่ารักแม่มึงอย่างมันมีซื้อป่ะ
นี่เหรอเนาะ
ว่าจังไหนล่ะ
น้องสา
สาลีติ
สารแน่ พอซื้อลูก
พอมันเป็นไผ่ล่ะ
พอบนารากร
โอ้ยคุณบอกร้องมาให้ลูกผู้ให้ดิ
พอพระจิกูให้นะนะ
เป็นยังล่ะ
ได้เจ้า
เป็นสาวกับพ่อเบิ้งอยู่ดอกเว้ย
จะได้เบิ่งข่าวบ่
เอาอย่างเอง
เอาข่าวได้ยโสธรนี่แหละ
เป็นอย่าง
เอาเขาคมขืนผู้เฒ่านั่นนี่
โอ้เป็นตะยานสิ
มีไงนั่นทั้งไหวทั้งงอน
เมื่อวานจังไหนเขาใหญ่
โอ้ยอย่าสีไม่ไงเถอะหรอไม่ไงนี่เกี่ยวทั้งสองเลย
บักผู้ไล่ว่าจังไหน
มึงนี่เท่ายังยังเออมึงไม่เกี่ยวสองเหลี่ยมกูสี่สองเกี่ยวนะ ไปใส่
กูนี่อยู่หนีสี่เหลี่ยมมันก็คืนรู้ใส่
เอาให้แย่มาในคะแนนใส่
ให้เขาไปสิไปทีมแล้วตายก็มูหา
พ่อพ่อตายแล้วก็ยังมักสีที่ปอบ
เอามึงไปนั่งไปเหมือนกัน
ไปใส่
แล้วไปใส่แบบเต้นแผนทั้งบ้านเอาเงินกับพ่อเอาขันมาเลี้ยงเสื้อมันไปยังมึง
เอาไปนอนนอน
เงียบ
เลี้ยงที่นี่ของนอนเลยนะ
มันฝาสวมเลยเลยยังไง
ไอ้อีกล่ะ
อันนี้ข่าวอะไรอีกแล้ว
อะไรยังลูก
เกี่ยวกับเจ้าน่ะนะ
ที่ไหน
พ่อใหญ่แหม
เจอบุญเมาเราสิล่ะ
พ่อเลว
ที่ไหน
แล้วเล่นสู้
ไอ้พ่อมันมานอนน้ำกูเหรอเนี่ย
ว้าว
ลักษณะเนี่ยมันว่าแบบเนี่ย
อุ้ยเห็นบักชา
กูฟังขนา
อ่าหัวงอก
เป็นยังไงอีกล่ะ
ใส่เสื้อม่อหอม
แขนสั้นหรือแขนยาว
แขนยาว
เป็นยังไงอีกล่ะ
ข้างในเป็นฉบับกระแลน
ไอ้อีกลูกเย้ ความไม่ถอยใจใช่ไหม มึงคืออสมบ้านทางมองอยู่
อ๋อสมมาบ้านทางวงเปอร์เซ็นต์สี่เนี่ย
ชุ่มเรือผัวตะลอยเป็นผู้นี่แหละอันเรื่องก็รู้ว่ามึงจะเป็นเมียลอยของกู
ไปละ
หลานกูว่านี่แล้ว
ยังไงเขาเอาไปเบิด
โอ้
ไปฝัน
ว่าแต่ว่าไม่ต้องเล่น
ยังไง ต้องหัวยาคุ้มอยู่หัวนุ่ม เอาเนี่ย
เดี๋ยวผมว่าเพิ่นว่าสันกวนมาพุ่งสายนี่ผม
แกที่ไปใส่
ไปงานบวชขออะไรไปปวงผมแล้วก็มากกว่าถือว่าไปหรอกไปจะเข้าก็นั่งแม่มันหรอก
เหมารถไป
โอ้ยยางไปไปกลุ่มในบ้านไม่ฝากบัตรไป
โอ้ยกี่ไรพวกเกิดเป็นคนบ่มีรถมีรา
ผมก็เลยไปเป็นดาราคือมึงเนาะ
มึงจะบอกว่าหลานมึงออกรถเก่ง
ทีนี้ขันไม่รถกูยังไงก็ฟอร์ดล่ะมันจังแห้งขี่ไปก็ได้ขี่ไปหน้าก็ได้รถฟอร์ดในราคาก็บ่แพง
แม่
อืมก็ถึงล้านพันนาให้เจ้าสนับสนุนเราระเบียบวาทะศิลป์ของเราปี
อ๋อขับเลี้ยงอยู่ก่อน
โอ้ยรถมามุนเถอะ ฮอดสงกรานต์บ่เนาะ
เอ๊ะมันไม่ได้เที่ยง เอามายัง
เปล่าก็ได้
เรียงอ่ะ
รถสิคู
เออเงินซื้อรถมอไซค์ไปก็ยากยากกว่าน่ะ
โอ้ยเบิกแล้วดอกแต่ข้านี่เพิ่นก็แจก แม่แม่แม่
ที่หลายก็ต้องสิว่าไตทั้งสองใช่
ไปไปไปเดี๋ยวกันมึงจะท่าน มาขึ้นรถนี่นะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงนี่ไง
เป็นหยัง
คุยกับตามคอย
ไม่ยิง
มันนี่ครับเอง
จอกกันปานนู้นเล็กน้อยเลยถือว่าหอดสายเปลี่ยน รถเล่นคือเลขแปดถึงที่เดียว
จักรยาน ล่มมากปิวเลย
อะไรก็
ล่มมากครับ
น้ำไปบ้านเนี่ย น้ำไป
ไม่ใช่ยาว
ทีนี้กูก็หนีปอน
เย่มานั่น
มึงมึงโหลดโขกง่าย
โอ้โห
ความใหญ่กว่าไปแต่ความยาวหรือว่าเลย
โฆษณาตลอด มัน
ไปเปล่านี่แหละเราสิกันแล้ว ค่อยหัวค่อยหัว ไม่ใช่เราเลยจะไปหัวรวบเนี่ย เอาในหัวมาตั้งห้องเหรอ
เดี๋ยวเมื่อกี้ มันหัวมันไม่อดเลยเหรอ มันก็นั่งมาได้แล้ว
อืม
มันก็นั่งมาได้แล้ว
เป็นยังอีกล่ะ
แล้วก็นั่งข้ามตัวเอง
นั่งข้ามอย่างเช่น
โอ้ยสวนสามตัวเองเท่าไหร่มึงสิออกมาข้างออกซื้อ
แน่นอน
ถ้าพอมึงขาพออยู่
ไป
ไม่ไงมันคือว่าไปเป็นน่ะ
โอ้ที่ไปทางไหนมึงก็หยันเนาะ เมื่อหยันก็ที่ไปที่รถอ่ะ
ยันนี่จังไป
ยันก็ไปแล้วหังรถแล้ว
ไม่ไง
หลังล่ะ
หอมเจ้าแป้
รถลูกกูออกกูออกมึง
ว่าลูกจะยาวอ่ะ
ยันรถก็เป็นยันกู
ยันรถ
เออ ก็เล่นเรื่องสี่แล้วเนี่ยเขายังอีกตรงเลย เล่นกันได้คนเขาก็หัวกันนะ กูไปหรอกมึงกูถามไปแล้วใจเกินร้อยคนละมึง
ดอกกระเดียกันตั้งแต่เป็นเว้น
มาปีไหนกับไงคือเก่าเนาะ ขอเสียงหน่อยค่ะ
ที่หลังโงก
มาหลายปานนี้ไปขี่ใสๆไปข้างหน้าได้นะคะแต่อย่ามาข้างหลังนะ วันนี้ขาวอากมากมันดอกแคป่าเลย ขี่ไปธนาขี่มาล้ำเลย ของงานของท่าท่านคุณดีดีคนนี้ไปว่าสัญญายออกยายออกเลิศเลิศตุ๊ดซื้อประตูกับเปิด อันนั้นของน้ำกับว่าไหนแต่มาล้ำจอดว่าไหลหลุดน้ำ มาพ่อ กระรอกกระเดียน้องซาเนียไหนกระไรบอกก็เคยเอากล้องกูจะเกียร์กูบอกว่าจะจัดงานจัดงาน มันยากกระรอกกระรอก แจกตามสัญญาจะก็ไปย่องหายใจโตแจกหาแม่งแค่ได้เจ็ดร้อยแปดร้อยใบภาษาลูกบวชที่ถือผู้ละคนมาสั่งแจกไปแล้วกินว่าอีบ้าบานเอาพื้นกูปลอม อันนั้นก็ใส่ซองเศร้าบาทพอจะว่ารถยางหัวเนี่ย กระรอกกระเดียเกินไปยี่ดีด้วยก็ว่าคุณแม่กูบอกว่าจะซื้อมาหน้าไม่อยู่นี่เขาไม่อยู่ในเปิ้ลแต่กูบอกว่าแม่ไม่กระรอกกระเดียแต่มันมาซื้อกันได้จะเอามาก็กูแต่มันกูไปเงี้ยมันมาเพ่งของแกห้องทำไม ฮะมันคือแพ้กับแกก็ต้องมาห้อดูพ่อไม่ใช่ที่กูว่ากูว่ามาสักนี่กูว่าสักนี่เกลียดแพ้แม่มึงกี่มึงเกลียดแพ้แม่มึงกี่ไม่ให้เสียงกูกระรอกกระเดียแต่คืนเสียงให้กูคืนเสียงปฏิท่อกูเป็นเงี้ยก็กูบอกไปว่าจะมาคืนเสียงกูแม่ไม่อย่าง ช่วยด้วยช่วยด้วยผัวจะตีช่วยด้วย
พี่ปอบชั่วใส่มึงเลย ไม่ใช่บอกกันคำอยู่เราพูดเดียวแวะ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 แม่กูกับท่านพ่อท่านแม่สุดว่ามึงหักหัวเผาหัวแม่งดิโอ้อีเหี้ย มาแล้วมาไม่คุยจัดงานจัดงานปลุกแม่งจะตีสองผุนปลุกกูอะพาไปหาเสริมสวยอ่ะ
เอาไปได้เสริมสวยไปซื้อปลาเด็กแม่บุญนำมาไว้ใช้งานเด็กเท่า
โอ้นิสัยอ่ะซื้อกูใส่หน้าท้องก็ถาดได้เอ็มร้อยห้าสิบแก
อุ้ยเสียนลูกค่อยร้อยเกียรติที่นั่น
แม่ง
ทรงจักป่าไม่ได้เสียนไงแท้
ไม่หาฝาบนคนดวงดี
อุ้ยบ้านกูเบิดท้องได้ไงปะนี่
เป็นหยัง
สู่ห้องหมา
อ๋อ มึงอย่านะมึงอย่าเรียกกระเทยกูคือนี่ บาทนี้มึงอย่านะ
เออใจเย็นๆนะพี่เห็นแก่เห็นคนหลายๆก็จะขึ้นเสียงใส่เฮาเลยต่อ บัดนี้บ่มีคนน่ะคือว่ากล้าเถียงกูกูจะเบื่อไม่เบื่อ เถียงหาแม่ที่เถียงเนี่ยเย็นไหม
ยายแรมเมื่อตอนเช้าๆ สวัสดีค่ะ จำได้ไหมคะ ยางเองค่ะ ยางใหญ่ ผู้แม่บวช บวชกับบ่บอก บ่คิดพอ มือรอเข้าไปสีอยู่ตรงนะ สีกันเครื่องทุ่มใส่เบ็ดมาพอ
เดี๋ยว
ไอ้ กูหัวแม่มึงอยู่นี่
สวัสดีค่ะปานีโม
ปลาพี่โมงเนี่ยแม่เจ้าภาพเนี่ย
เจ้าภาพไหม
แม่พี่ตั้นเหรอคะ
อ่า
หนูแฟนพี่ตั้นค่ะ
ปลาดูไข่ของเขา
ลูกไผ่ที่ไหนมันก็ต้มเส้นอืดแท้
ไปดูตัวเองเลย หน้าย่าเหมือนแพมเพิร์สอิ่มเยี่ยวเลย
เอาย่าเจ๊งหน่ายย่ากับผู้งานกันสิตอนนั้น
ย่า
อะไรคะ เอาอย่างน้อยกับลูกไปนอนมาหาแม่อย่างนี้นี่
ร้องไห้ค่ะ ร้องไห้
ให้ที
ย่า
อะไรคะ
บวชก็ไม่ยอมส่งข่าว
มึงหาว่าที่จะเขาสูบโรคลานบอล
เอาก็ไม่ได้หาร้องไห้ หาพ่อมึงสิ
อุ้ยอย่าพูดไม่พอลูก
อ๋อ หาคุณพ่อย่าสิ
บอกสุภาพ
บวชก็ไม่ยอมส่งข่าว
เอาย่าไม่มีเวลาหันเลยเนาะ
หนูก็เลยมาโปรงผมพี่เติ้ลไม่ทันเลยอ่ะ
พี่เติ้ลพ่อมึงที กูพ่อพี่เติ้ล
กูไม่รู้
กู
กู
แผลหัวทำไม
ไม่ไม่แผลกูโลกเอา
แม่
นี่ค่ะปู
บอกว่าลูกไพ่น่ะนะเอาไปรู้เรียนกับไปบอกน้องเขา
สวัสดี
ไปยังไงมายังไงลูกอู้ย่าขอโทษย่าไม่ได้บอก
หนูเดินมา
เอา อย่างมาแม่เลยแต่กูขี่รถบ้านกูยังปวดดากอยู่เลย แต่งตัวอะไรไม่ให้เกียรติงานย่าเลยไม่ใช่เขาพูดพื้นแล้วเหรอ
หนูเหรอ
เออ
มางานบวชก็ชุดขาวไงคะ
ข้าวโพดพืชมันคือหยัง
ชุดขาวกับสีเป็นอย่าง พี่น้องอยู่ทั้งงานกับเลยเห็นอีมันโยงอีมันโยง
ถ้าแปลข้าวโพด
จะมองเห็นได้ยังไงคะย่าชุดคลุมเข่าเลยนะคะ
อย่ามาคุกเข่าถอก เอว มงคล มงคลเปิดประตูให้เกียรติหน่อย มงคล มงคลเปิดประตู
ย่าจับจริงอ่ะ
ยิ่งจับคนก็ยิ่งหัวนี่
ย่า
อะไรคะ
อันนี้ไม่ใช่มงคล
อะไรอ่ะ
หมอคุย
ย่าเห็นของหนูแล้วย่านึกถึงหนังสมัยก่อน
เรื่องอะไรคะ
ไอ้หอยขมิ้น
ไม่แก่จริงไม่รู้นะอีสัตว์ แต่ละเรื่องมึงอ่ะ ปู
หาจับของลูกของเต้าคนมาเป็นพันเป็นหมื่น ญาติมันอยากอายนะแม่
ว่าไปปู
ได้ไหมลูก
ไม่ค่ะ
อะไรอะไร เป็นอะไรเป็นอย่างนั้นสบายใช่ไหม เป็นอะไร
ปูยิงหีหนู
มา คนบักหลวงบักหลายบายจะซื้อกูมาบายหรอกยิ่งกระเดินไปหนีคน
ปูนิสัยไม่ดีเลยย่า
ใช่ใช่
ย่า ย่าต้องจัดการให้หนูนะ นะย่านะย่า
แม่ แม่ลุกเร็วเร็วเร็ว
ย่า
เหยียบหันมันเหยียบเบรกไม่ใช่ไหน
ย่าลุก
ยาย ตายเนี่ย
หมอลำขี่สะไส้ไป ลมพัดมาตึ๊บเลย จะขี่แห่งขี่ไม่โอ๊ยปนกัน
ย่า ย่าก็บวชเหรอคะ
บวชที่ไหน
ผม
ผมยังไงย่าเป็นผู้หญิง
ไม่ไม่ผมย่าเอามือจับดู ย่าเป็นอะไร
ผมเสีย
โอ๊ย มันก่องอนก่อย่าอยู่นี่
โอ้ยตั้งใจตีทางนู้น
ก็ไม่บอกเนาะ
อีเก๋ ย่า
อะไรคะ
ย่าเป็นมะเร็งเหรอคะ พอไม่มีผมนึกออกเลยย่าออกข่าวเมื่ออาทิตย์ก่อนนี่ดังมากเลยอ่ะ
หมอลำดาราเนาะออกข่าวทุกวันเลย
ไม่ใช่หมอลำดารา
ทำไม
มึงใช่ไหมหลอกพระเอกหมอลำไปดูดคอบนกุด อีพระกระเทยอีกองค์นึงอยู่ไหน
พระกระเทยแม่ดิแม่เจ้าภาพ
เหมือนพระกระเทยมากเลย ก็ว่าอยู่กระบงทำไมจะปักคิดตั้น
โอ้ย ใช้ยังพักคิดตั้น ถ้าเราเอ็นทีนอนคนตาผม ไปนั่งตรงนั้นย่าจะหาเอาให้
ไปไป
มองเองเลยมันจะเป็นงานของคุณเก๋ลองทำเนี่ยมันให้บ้านทำว่าเออ
แม่วันนี้จะมาเถิงเนี่ย
ว่าเป็นนี่แหละลูกหลานไม่จำเป็นกูว่าเลยเยี่ยนสูเนี่ย
โอ้ย
ไอ้พอขัดหัวมึงก็เข้า
โอ้ย ว่าหาสมมา
เลยมาจากต่อไปแต่จะตัวลูกไข่ ลูกไข่ยังจะสร้างใจ
เหม็น
มันคือสิ่งไหมกูแท้ ลูกมันเสียขันแม่นอยู่มันใช่แม่มันจะได้มันขาดโอ้ยแต่ว่าอีลูกไผ่ปากประเด็น
บอกมันอะไรที่ยาปากหมา
ปะโต้เขายาวเขาเบิร์แรงถึงห้านี่
ที่ว่างั้นก็ดีแต่กูไม่ได้เซิร์ฟมึงมาเด้อ
เอามึงจะฝากที่ญาติไปเสียเราพุ่มอยู่ดีวัน
อ้าวกูที่มือที่มือไปนอนเล่นลูกโป่งย่างโขพุ่มซะดิ
กูแค่นี้ถือว่าไงกูที่บอกแขนกูอ่ะ บอกว่ากูบอกว่าเสียกันเสียปาฏิโทกูจะคนเยอะปั่น
เอาเลย ตีมันเลย เอาเลย
ที่กองแก๊กนี่อะไร
ข้าวดอกไม้จันทร์ย่าลง
ตาย
เอามาเป็นอาคาเทพบางทีจะมาสอนเด้อ
ตัวเนี่ย
หนีไปหาคนตั้งตารางที่คุณไป
หมอนแม่มันถือว่าเป็นเปียกอ่ะ
เป็นแม่แล้วว่าเป็นหมา
บ้านเขามาโดนกันนี่เขาขากันแล้วนี่
นี่แหละฮะ
เขากล้าตีเขาแล้วมันเป็นไง
เฮ้ยเขานั่นแน่กูตัวภาษาลูกไผ่เงินกูตัวแดงมันไง
เจ้ากล้าตีกันไม่ไงกับว่าหลวงปู่
หลวงปู่แมงตีแม่ป้า
นี่
นะ ทันพิเศษ โอ้ไม้จะไม่มีใครเห็น
ไม่ใช่เราหัวมาโบโคไม่ไงเราเห็นแล้วปะ
ที่ปอบมึงไอ้เธอกูหายเธอหายไปไหน
ศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลย
ศูนย์มันจะเฉียดที่ตัว
ให้เข้าลองดู เสียไปใส่ละคือเก่งขัดใส่
ที่ข้าเราเปลี่ยนบ้าง
ลงมันไหม
จะเรียนมุกนี้เพิ่งเปลี่ยนแถว
ก่อน
เสียดายตามไปเก็บมาอมไหม พรุ่งนี้ไม่มีแนวเล่นแล้วไปเก็บเลย
กูเลยจะเข้าสูงกว่า
นี่เขาเป็นกรรมการให้นี่เขาจะกินเส้นกลางในเส้นกลางเส้นกลางผู้ใดอยากเส้นกลางผู้นั้นเก่ง
แม่มันแท้ ปะโท ปวดอีกกูแท้
แม่ ตายแล้วแม่ ตายไปแม่ โมโหไม่ได้เผามือนี่พ่อแม่ เอ็มกำลังมา
เผาแม่กูว่าถ้าตายอ่ะ เขาพากูไปโรงพยาบาลนี่ไปโรงพยาบาลไหนกันเลยต้องไปไปโรงพยาบาลเซราพู
ทำไมล่ะคะ
หมอบอกว่ามวน
วันปกติไม่เป็นไรค่ะย่า
ทำไม
แต่ถ้าวันรับยามาหวานนึกว่าผิดกับผัวมาทำงาน ย่าเท่าเจ็บไหมคะ
เจ็บยาวเนี่ยผม
เอาไม่แล้วไม่ใช่เนี่ยคุณหมอ
ถามหาสมมายังสั่น แม่เป็นเลยแม่
โอ้ยเสียงยังเซลเซลอยู่เลยเสียงหมากัดกันอยู่เลยเซล
โอ้ เอเลี่ยนแชร์
ไม่ขายขนมครก แก่กันนะ หัวกระตือน เออ เอา ดูถึงง่ายๆจะนี้จะมาผูกหมูอย่างนี้สิแบบนี้เนี่ย
ตกปาก หมูที่ไหน
อะไรอ่ะ
ที่หล่อ น้ำหายหู
ที่หล่อทำไมดูน่ารักจังเลย ขาวที่สุด ต้องเป็นมากๆเป็นตะข่ายอยู่ตลอด
ต้องออกไหมคะ
เฮ้ย
ไม่ไหว มันไม่ตรงอีปอมมึงจะได้แต่ดู มึงมีความข้างนอก ถอดถอดถอดโถนี่ก็เพราะอะไร
อ้าวอายุพวกเกี่ยวได้ใส่ใส่ได้พวกน้องมันกู
กินแต่ไข่กูอะไรก็ได้
ว้าย เอา แกกับข้ายังยิ้มอยู่นี่หมาทีเดียวเนี่ย
แม่คอย โอ้ยโอ้ย มาท่าดูปัก
โอ้ยเอ็นเขาเปลี่ยนกูดูเมีย
เอาไม่เอามือจับย่าขึ้นมา
ขี้เดียด
เจ้ากูบอกเราขึ้นเลยนี่แม่
ถ้าเจ้าขึ้นจะออกมาก่อน
สั่งมันบอกเอาได้ลกขึ้นเออ
เอาเป็นอย่างพ่อ
ไม่นี่ที่นี่ที่ว่ากุย
แกไม่ชอบอาบน้ำค่ะ
ยี่
บางแรงน่ะถ้าแกไม่หมื่นสาก็ไม่ได้อาบนะคะ หมื่นขอบสา
ถ้าอยู่กับผมก็นั่นเลยนี่
อะไรคะ
แม่หมื่นขอบศาสตร์ภาษาไทยดิ หมื่นขอบศาสตร์
ได้อ้าปากขึ้นมาสินะ
ขอบสระ
หมื่นขอบขอบศาสตร์หรือขอบสระ
มันบอกขอบสระ สระน้ำไง ลื่นลงไปก็อาบน้ำเลยไง
ทำไมเนี่ยกูว่าอย่างนี้สี่เลยสู
เป็นตัวนะ
จะยินแทน
เออฉีดแค่นี้ฉีดปุ๊บหายปั๊บเลย
ยี่ห้ออะไรอ่ะ
อาสเปรย์น้ำหอมดับกลิ่นตาผีเพจ
อ๋อ
ใช้แล้วดี ฉีดเพียงหนึ่งที
จ้ะ
แต่กลิ่นเนี่ยมันปัดอยู่เลยเนี่ย
พ่อใหญ่ฉีดให้หน่อย
ได้เลย
โอ้โห หีปนิมซีพี
พ่อเมน
อะไร
พงกุล่าตัวนั้น ระวังงูเด้อ
กลัวงูเหรอ
งูแต่ได้หนัง
ถ้ากลัวงูไม่ต้องกลัวถ้ามีงูเราเผาแม่ง
ไม่ใช่ไม่จริงแล้วเหรอ จะบ้าเหรอพ่อใหญ่ จะมาเผาได้ยังไง
ทำไมอ่ะ
หนีแล้วไม่ใช่อ้อยตอสอง
ยายพ่อยาย
โอ้ย
มาทางนี้เกินไปอ่ะทางนี้มันไม่เกิดกันอ่ะ
มันไม่ยากหรอกถ้ามันไม่เกิดกันเราไล่กัน
ไอ้มาออกกันตรงกลางที่
ไล่มัน
ตลกโลกฉีด หยอกหีกูยังจะหยอกเล็กน้อย ฉีดฉีด มึงจะรอให้มันแข็งก่อนแล้วก็จะฉีด เย็นเย็นเย็นหอมหรือยังดมสิ โอ้ไหม
โอ้โหอีนี่
อะไร
แม่พ่อใหญ่ประทับผีมาดิ
เอาก็กางเกงในมึงเขาขายไม่ได้ง่าย
หันไปทางนู้นสิ
เดี๋ยวเอาหน้าม้าลงก่อน
นี่หันไปทางนู้น
อันว่ากูเกินหลาย
ขอผ้าหน่อย
ไม่มี
แม่ใหญ่ยืมผ้าหน่อย
ไม่ได้เอาไปปิดคอจ้ำ
อ้าวก็ทำไมเป็นคอจ้ำ
เมื่อวานนี้ก็ไปนอนห้องน้ำ
เจ๊เป้า ยืมผ้าหน่อยค่ะ
วัดดูดิ
เสียดออกคุณนาเสียดออกคนเสียออก
โอ้ยทั้งเก็บทั้งเหรียญก็กูบาด ตายตัวเหลียวเลี้ยวนี่
เอา
จะเป็นตัวถือตัวเหรียญ
เพราะมันคุยยังกับเล่นแท้ย่ายนี่เริ่มกินดิบได้หมดเลย
เอาผู้บางสั่นพอ
โอ้ยตั้งแต่ตั้งไหนนี่เนี่ยกินกระสือแล้วอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไม่ตีกันเองเดี๋ยวก็ไม่ตีกันเอง ก็ลูกกู อย่าเป็นเจ้ากูหา เอาหัวตัวนี้ครับแก้ม
หยอกกันนะมาแล้วมาแล้วก็เฮียแล้ว
เอาหายด้วยพื้นที่ หายไปเลยเรื่อยๆทาง